ผักเหรอ ไหนผักอยู่ตรงไหน
ไปเดินไปลูกไป เดินไปกับพี่จินนี่นะคะ
เราข้ามไปตรงนี้ไปเล่นสนามเด็กเล่นมาล่ะ
ไปไหมลูก
ไปไหม You wanna go to the park? You wanna go to the park?
ไม่ได้จินนี่
บรรยากาศ พาลูกพาหลานมาเดินเล่น ดูสิ
ผักกะแยงหรือเปล่าเนี่ย
ไหนดูสิ อีหยังผักขะแยงอีหยังคือสิมาเกิดอยู่พี่
กินได้ไหมอ่ะ
เขามา sailboat อ่ะลูกอ่ะ เดินมา
นั่นไงผักคะน้าเต็มเลยน่ะ
มา มาลูกมา ไปดูสิ ใช่ไหม อีหยังคือสิมีผักขะแยงบัดนี้ บอกเป็นตาแซ่บแท้
ผักกะแยง
ดูบรรยากาศ เอาบรรยากาศมาฝาก ดูสิ สวยสวยเนาะ อยู่บน อันนี้มอเตอร์เวย์ข้างบน นี่มาดู นี่บรรยากาศเมืองลอส อันนี้เป็นแม่น้ำผ่าน ให้คนมาเดินเล่นออกกำลังกาย ระวังลูกระวัง ดูบรรยากาศดีจังเลยเนี่ย ข้างหลัง ออกพาเด็กๆมาเดินเล่น เขาก็นี่ ฝรั่งเขาก็ออกกำลังกายนะคะ ทางนู้นเก็บผัก เฮ็ดหยังนั่น มาเก็บหยังเขานั่น เบิ่งดูหั่น ปื๊ด คน อันนี้ผักกาดนะคะเนี่ย เรามาเก็บผักกาด
มา เอามา ตะกร้าน่ะ
เอาตะกร้าไปใส่เลย โอ้ย แม่นอยู่บ่ กินได้แม่นบ่
ว่ายจังแล้ว
<laughs> คือเก็บไปทั่วแท้
ก็เหมือนผักบ้านเราอ่ะ ก็เลยคิดว่ากินได้
คิดว่ากินได้พะนะ กินได้บ่สู
เยอะ
ผู้ใดอันหมู่อยู่ในเฟซบุ๊กนะ ถ้ากินได้หรือบ่ได้ก็มาเม้นบอกหน่อยเด้อ เก็บไปแล้วนี่ตะกร้า
เตรียมตะกร้าเรียบร้อย มาถามอะไร กินได้
อร่อยไหม กินได้ไหม ส่งข้อความมาบอกหน่อยนะคะ
ขี่ออกแล้วจ้า
กินแล้วติพี่ เคยกินแล้วยัง
อันนี้น่ะ
เออ
กินแล้ว
เออ นี่ ยามเย็น ไม่มีอะไรทำแม่ลูกอ่อน พากันมาทำ มาเก็บผักนะลูกเนาะ เหนื่อยแล้วยังเนี่ย มาไอ้นี่มาสรุปผลงานสิ เราได้เยอะไหมเนี่ย
แป๊บเดียวเอง
นั่นผักอยู่ในสองตะกร้า
ผักกาด
หลายแท้
แค่ดำไม่รู้ทำอะไร
กินได้หมดเลยเนี่ย ผักช่วงหน้าซัมเมอร์เห็นไหม อันนี้ก็คะน้า อันนี้ก็จะเป็นผักอีกชนิดหนึ่งก็กินได้ อันนี้ก็กินได้ด้วยนี่ อันนี้ผักฟันสิงโต จ๋า
หว่านแหดิเผื่อได้ปลา
เอาไปต้ม เอาไปนึ่งนำกันดิ อันนี้ก็ผักเอ็นยืดก็กินได้นะคะ นี่เห็นไหม ใช่หมดเลยเนี่ย กินได้หมด